ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน ก็พามาดูอีกคันหนึ่งนะครับผมวันก่อนที่ถ่ายคันนั้นไปคันนี้ยังเป็น ปูพื้นอยู่นะครับมาวันนี้นี่วันเดียวนะครับผ่านไปวันเดียวก็ ขึ้นชุดบนไว้เรียบร้อยนะครับ ประกอบทำฉากทำเหลี่ยมอะไรเรียบร้อยนะครับทำทรงไว้เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวถอดออกแล้วก็ไปขัดใหม่นะครับ ถอดออกแล้วก็ขัดแล้วก็ยิงเลกเกอร์นะครับ เพราะว่าพวก เหลี่ยมมุมอะไรนี่เก็บไว้หมดแล้วนะครับเหลือแค่ขัดแล้วก็ยิงสีนะครับ แต่ก็ใช้เวลานะครับมัน วันหนึ่งก็ยิงได้แค่ครั้งเดียวนะครับครั้งหนึ่งสองครั้งนะ
ยิงไว้ครับปีหน้าค่อยประกอบ
นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนน็อตก็ยังใส่ใส่หลอกๆไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเขาดูตอนเสร็จนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ นี่เลย น่าจะอาทิตย์หนึ่งน่าจะได้ได้ขับนะครับคันนี้ เพราะว่างานงานไม้นี่ใช้เวลานะครับมันมันใช้เวลามันทำรีบไม่ได้นะครับ
ปีหน้าค่อยขับก็ได้แล้วเจ้าของ ขึ้นเวทีก่อน
ตัวหน้าตัวหลังทำเสร็จหมดนะครับเสร็จหมดแล้ว เหลือแค่ขัด ยิงสี เก็บงานนิดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่เลยแต่ว่าคันนี้นี่เข้าเข้าก่อนนะน่าจะอยู่ในอู่สามเดือนแล้วมั้งคันนี้กี่เดือนแล้วนะชัดคันนี้
สามสี่เดือน
สามสี่เดือน <laughs> เข้าก่อนออกหลัง <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันไม่นานก็น่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็ขึ้นคันใหม่ มาดูฝั่งข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับผมมีเบาะนะครับเบาะปิดเปิดได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวค่อยหา บานพับมาใส่ นี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ ข้างหลังขึ้นขึ้นหน่อยๆประมาณนี้นะครับ นี่ก็เปียกฝนเมื่อวานนะครับผมฝนตกหนักนะครับแต่ว่ายังดีที่ไม้ยังไม่ได้ขัดนะครับ ไม้ยูคาเหมือนกันนะครับผม ยูคา เดี๋ยวถอดไปขัดแล้วก็ยิงสีก็จะสวยนะครับเงาเงา เป็นช่วงล่างเก่า ถอดสามรอบแล้วนะครับหรือสามรอบแล้วคันนี้นะครับแต่ช่วงล่างนี้ยังใช้ได้อยู่แต่ก็เปลี่ยน เปลี่ยนมาเป็น จากเพลาธรรมดาก็เปลี่ยนเป็นเบรกหลังนะครับ ทำไม้นี่จะดีหน่อยนะครับผมตรงไหนที่ไม่เสมอนี่เราสามารถใส่ออกได้นะครับคือถ้ามันใหญ่ไปมันอ้วนไปเราก็ใส่ออกได้นะครับ ไม่เหมือนกับเหล็กเหล็กนี่ ทำง่ายนะแต่ว่ารายละเอียดนี่มันเก็บเก็บยากนะครับ รายละเอียดจะเก็บยากกว่าต้องทำให้มันเสมอต้องทำให้ดีไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะมาใส่ออกเหมือนไม้ได้นะครับ ทุกอย่างไม่ต้องเป๊ะนะถ้าเป็นเหล็กนะครับ งานมันจะ ยากกว่ากันนะครับ ตัดขึ้นรูปไม่ยากนะครับแต่ว่ายากตอนประกอบตอนทำที่มันทำให้มันเสมอให้มันเข้าล็อกเข้ารูปนะครับ มันจะยากนะ เดี๋ยวเรามาดูเราดูคันนี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ เจ้าของใช้เหล็กเหมือนกันนะครับแต่ว่าสียังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นสี อะไรนะครับ เราดู ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ คลิปนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับผมอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับงานในอู่เนาะ นี่นะครับงานงานไม้นี่เป็นงานปารีสนะครับทำแบบ ต้องตั้งใจทำนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดมัน ยังไงล่ะ จะทำให้สวยให้มันดูดีแบบอันนี้มันยากนะครับ ถ้าดูห่างๆนี่มันดูไม่รู้นะครับผมถ้าเรามาดูใกล้ๆรถจริงๆนี้เราจะรู้นะครับว่างานมัน ละเอียดมากนะครับ ก็ เอาเป็นแค่นี้แล้วกันนะผมคลิปนี้เดี๋ยวผมอัปเดต ให้ดูเรื่อยๆนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ